วันนี้จะมาแนะนำนะคะการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ใน Zoom ในโปรแกรม Zoom นะถ้าเราจะเข้าร่วมนะคะเราจะต้องมีลิงก์หรือว่ามี Meeting ID แล้วก็รหัสผ่านสำหรับเข้าห้องนะคะ เมื่อเราได้นะคะรหัสผ่านแล้วนะคะ เราก็เปิดโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็กรอกนะคะหมายเลข Meeting ID หรือว่าหมายเลขห้องนะคะ ด้านล่างก็จะระบุชื่อของเรานะคะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะคะ จอยไม่ได้ใช้เว็บแคมนะคะ ก็เลยเลือกใช้ Joy Without Video นะคะเนี่ยค่ะพอเข้ามาในห้องแล้วนะคะ เราก็คลิกที่โปรไฟล์ของเรา เสร็จแล้วก็เลือก Rename นะคะ จากนั้นเราก็กดเปลี่ยนชื่อของเรานะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดโอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะในโปรไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ